โยโฮนี่รับสู่ลักซี่เกมมิ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ โหมด rank อีกแล้ว แต่ว่าเปิดอัดไม่ทันอะ มัวแต่ไปเปิดโปรแกรมอัดไงเฮียได้เลือกหลังสุดเลย วันนี้ตัวอะไรเดียมีคนบอกอยากให้เล่นเทียร่านะฮะ ฉะนั้นเรา จะไม่เล่นแล้วกัน เราจะมาเล่นตัวนี้เชน เดี๋ยวเพื่อนก็ได้เชี่ยแม่งกากไม่มีประโยชน์อะไรอย่างงี้ เอาเทียร่าแหละดีแล้ว โอเคเทียร่าพี่เอา skill นี้มานะผม Dazzles เนี่ยครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะ มี ซี ซี บ้าง ก็คือทำให้ศัตรูติด stun slow อะไรแบบนี้ เนื่องจากว่าตัวเรามีแค่ slow skill เดียวนะฮะ ก็เลยไม่ใช้ เอาไปใช้อย่างอื่นแทนดีกว่า ก็เลยเอาอันนี้มาครับ จะได้มี stun slow บ้าง เดี๋ยวเวลาหยุดศัตรูแล้วหยุดไม่อยู่อะไรอย่างนี้ โอเค รอบนี้แหละ กูได้เล่น tank แบบเต็มตัวแล้วมึง โลกกูนี่กระจอกงอกง่อยมาก เป็นคนที่เล่นไม่บ่อยนะฮะ ดูฝั่งเราดินะโหบัตเตอร์ไฟโล่ทองคำมหากาบกาลีฝั่งนู้นก็ทองคำไวเลตก็ทองคำโอ้โห รู้สึกว่าสิ่งนี้จะมันแน่นอน แต่ดูแล้วไวเลตฝั่งนู้นไม่น่าจะเก่งอะครับ โล่บอลดูแล้วจะอ่อนแอ ถ้าเทียบกับเราแล้วเราเป็นโล่ silver ไง น่าจะ strong กว่าอยู่แล้ว วันนี้ลืมเอาที่ชาร์จแบตมานะฮะ ทิ้งไว้บ้านเพื่อน ร้องเลย ออกนี่ครับ Talisman of Strength ก่อนเลยนะฮะสองชิ้น เพราะว่ามันจะได้เลือดเด้งรัวๆครับผม แล้วเราก็ไปเล่นเลนล่างนะฮะ ไม่มีใครไปกลางเลยเหรอขอให้คุณช้างไปนะฮะ โอเค เตรียม ตรงนี้ช่วยบัตเตอร์ไฟสักนิดนึงแล้วกันนะ อืม อืม ตีรอไม่มีที่อะไรทำ โอเค มงปากทุบ ทุบ ทุบไปละ ช่วยแค่นี้ บัตเตอร์ไฟบอกไม่ต้องช่วยกูก็ได้ เพื่อนกูโดนเลย เฮียมาแล้วหนู โอ้โห ไวโอเลตมัน ไวโอเลตกระโปกปักปักเนี่ย เจอตบไปสัตว์ร้องสิ กูเนี่ยชิบหายโคตรแรง ระวังแก๊กมันดึงนะเพื่อน โอ้โห บนยังไม่มีใครไปอีก ฮันนะ ดึงเปล่า ดึงเปล่า มึงดึงเฮียอะไรเนี่ย สวนดิครับ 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 พอพอพอกูเจ็บ โอเคครับ แย่งยาไว้ก่อน เฮ้ย แอบดูแบบ อี เอ็กซ์ พี Butterfly ก่อน แก๊กเรียบร้อย จังหวะยังไม่ได้นะฮะ โอ้โห มันกดฮิวเล่นงี้เลยเหรอ เพื่อนมาแล้ว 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 ปันปันปันตัน เรียบร้อยหนึ่งศพ ทุบ ทุบ ปันปันปัน เนี่ย ไอ้ซาดอย่าซ่ากับพี่นะน้อง โอเค เช็คของก่อน ของที่ออกชิ้นแรก โอเค ออกนี้ก่อนนะครับ Amulet of Longevity นะฮะ มี skill ก็ทุบ ปัก ปันปันปัน เนี่ย แค่นี้เล่นแค่นี้พอครับตัวเรา ต้องรอจังหวะฮะ skill ที่อัพ skill แรกนี่คือไอ้ท่ากระโดดทุบเลยนะ เพราะ cooldown แม่งโคตรนานเลย เนี่ยทุบต่อได้แล้ว โอ้ยกูไม่ทุบแล้วกูไม่ทุบแล้วอย่าทำกูนะ ดีนะแม่งไม่เห็น เสียวซ่านเลยกู เอาแล้ว อยู่คนเดียวแล้วชีวิตกู เลือดก็มีแค่นี้ มันอยู่ในพุ่มแน่ๆ มันต้องรอดึงเราแน่ๆ ใจะเย็นนั่นไงโผล่มาแล้ว ดูก่อนคลิปใกล้ตายค่อยแวะไปเก็บเลเวลเอาตังอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆไอ้พวกแก๊กเล่นนี่ไม่มีทางดึงโดนอะมีแต่พวกกระจกเล่น เนี่ยกูบอกแล้วตุ๊บปักปักปัก ทุบทุบทุบ ทุบพอพอไอสัตว์ไม่คุ้มแล้วจะตายแล้ว รองเท้านี่ออกทีหลังเลยครับจะเย็นต้องเน้นของเด้งเลือดก่อน ฮัลโหลกูบอกแล้วดึงไม่โดนหรอกพิศาจได้ไอ้เหี้ยบัตเตอร์ไฟมา ตายมึงตาย โอ้โห ดอกจิกเหลือทีเดียวบัตเตอร์ไฟเก็บเรียบร้อยครับบัตเตอร์ไฟมาเก็บหมดอย่างแน่นอนฉากนี้อือหืออือหืออือหือสุดยอดอือหืออือหือเย็ดแค่ไงมันเป็นเทคนิคเว้ยแบบแกล้งตายไงเห็นแล้วว่าเพื่อนมาครับตอนแรกเห็นแล้วแบบเห็นแล้วไงถ้าเกิดเราตายตรงนี้นะศัตรูมันจะหิวเว้ยบัตเตอร์ไฟมันจะหิวมันจะฆ่าเพื่อนเราต่ออีกคนนึง จังหวะนั้นแหละครับบัตเตอร์ไฟเราจะมาสวนเก็บหมดทันทีจินตนาการกูล้ำเลิศขนาดไหนอ่ะ โอเคมาเก็บตังค์ก่อนตับไม่รอเพื่อนครับเดี๋ยวมันมามันจะแย่ง เอ็ก พี เราต้องรีบ แม่งโคตรเห็นแก่ตัวเลยเรื่องเนี้ยปัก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 มี ulti แล้วเว้ย ปัก รองเท้าก่อนละรู้สึกว่าจะมีมวยครับเลยต้องรีบออกรองเท้าได้วิ่งไปช่วยเพื่อน เจอเหยื่อเจอเหยื่อทุบดัก ปิ้งปิ้งปิ้งเรียบร้อยหนึ่งศพ อะไร อะไร กด cancel stun ให้เพื่อน กิ้งกิ้งกิ้ง อัดยาวครับพุ่งทุบอือหือ หมุนหมุนหมุนติ้ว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 เอาไอ้อ้วนก่อนแล้วเอาไอ้อ้วนเอาไอ้อ้วนไอ้อ้วนเออนั่นแหละ เนื่องจากว่ามันตามไม่ทันแล้วไงเลยต้องกลับมาเอาไอ้อ้วนก่อนนะฮะโอเคจังหวะนี้รีบวิ่งไปข้างล่างก่อนเลย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวป้อมแตกฟรีนะฮะโอ้โหอีไวโอเลตอีไวโอเลตบอล มันเอาได้ไวมากฮะ มันกิ้งไปแล้วมันกิ้งไปแล้วหมุนกิ้งกิ้ง ตี ทุบตี พอพอพอ เห็นไหมมันเริ่มยิงเราไม่เข้าแล้วกระสุนปืนยางอย่างนั้นจะยิงเข้าไงล่ะ โอ้โหทีมเราแม่ง strong ว่ะ หมุนหมุนหมุนเล่นก็อยู่เลนอย่างเดียวครับตัวเลนมันก็ต้องเล่นอยู่อย่างเงี้ย อย่าแย่งตังค์เขาดิโอ้โห smite กับคีปมึงก็เอาเนาะเย็ดเคไปเอามังกรดีกว่าปะ เข้าใจว่าเก่งนะ โอเค วิ่งไปกลางก่อนวิ่งไปกลางก่อนกำลังมีเหลืองกำลังมีเหลือง ไอ้ท่าเดสเนี่ยมันใช้จังหวะดีๆมันจะดีมากนะครับ ตุ้มทุบดักไงไม่โดนใครเลย เล่นอย่างนี้แม่งโคตรอาย อะไรเฮียกด ulti แล้ว หมุนหมุนติ้ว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 อ้าวมันตายไปแล้ว ไปขวาก่อนไปขวาก่อนขวากำลังมีเหลือง ทุบเพื่อความไวในการวิ่งนะฮะอ้าวเพื่อนถูกตายแล้วเดี๋ยวเราจะแกล้งเดินโง่ไปรับตีนนะฮะ อุ้ยโง่จังเลยกูโง่จัง ทุบทุบทุบ เฮ้ยไวโอเลตไวโอเลต ไวโอเลตอยู่นู่นไวโอเลตอยู่นู่นอือ อือ ทุบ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  stun ตายแน่กูตายแน่ไอ้เหี้ยอันนี้แบบแกล้งโง่เหมือนเกินไงเหมือนจนเพื่อนตกใจอ่ะไงตายห่างทีม โอ้โหไอสัตว์แกล้งโง่ได้เหมือนมากเลยกู ตอนนี้เพื่อนกำลังด่าแล้วไอ้เหี้ยเทียร่ามึงเล่นอะไรมึงเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย อันนี้เป็นการแกล้งโง่ที่แบบผิดๆนะฮะแบบไม่เช็คศัตรูเลยว่ามีกี่คนแล้วก็โง่เข้าไปอย่างนั้นนะครับ ก็เลยเกิดจุดจบแบบนี้นะฮะโอเคเฮ้ยเหมือนขวาจะมีมวยว่ะรีบวิ่งไปดูก่อน ทุบกับพื้น โอ้โหบัตเตอร์ไฟ โอ้โหคายอ้วนได้ก็ได้ค่านะที่จริงอ่ะ เมื่อกี้บัตเตอร์ไฟดันไปเลงไวโอเลตอะครับก็เลยเนาะพลาดนิดหน่อย ไอ้อ้วนมันอยู่แถวนี้แหละ ทุบปั๊บอ้าวหายไปแล้วว่ะ อืมทุบทีเดียวพอ คีปดันเยอะอะ ต้องรีบไปเอาก่อน ตุบตุบตุบ กดปั๊บตุบ ตุบตุบตุบเรียบร้อย จะได้เกาะไฟแล้วถ้าได้เกาะไฟนะมึง รู้กูบอกแค่นี้แหละ ติ้วติ้วติ้ว ไม่เออสงสัยตัวเองเหมือนกันในเวลาเล่นเกมทีไรต้องมีเอฟเฟกต์กับปากตลอดเลยอะ โหตรงกลางกำลังมันเลยอะรีบไปช่วยเพื่อนก่อน โอ้โหไม่ต้องไปแล้ว โหดจริงๆว่ะสังเกตนะครับทุก fight เลยถ้าเกิดไม่มีเราปุ๊บมันจะแบบดีอะสกอร์นำอะ แต่พอมีกูแค่นั้นแหละ ชีวิตเปลี่ยน รอมันกิ้งก่อนรอมันกิ้งก่อนนั่นไงมันกิ้งแล้วมันกิ้งแล้ว มันโง่แล้วปัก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 โอ้ยกูโง่หรือมันโง่วะเนี่ยเจ็บ เนี่ยครับบัตเตอร์ไฟมาครับต้องล่อตีนนะต้องล่อตีนโอ้ยเจ็บโอ้ยไม่ไหวแล้วอ้าวบัตเตอร์ไฟไม่มากูไม่กูไม่ล่อตีนแล้วก็ได้ บัตเตอร์ไฟกานะฮะ โอ้ยเฮียนี่ก็ยิงกูจังเลยสัตว์ เฮ้ย ติ้วติ้วติ้ว รถแค่นี้นะ รอตีนก่อนกด ulti แล้วอ๋ออัดยาวอัดยาวไงทำอะไรกูไม่ได้พอกด ulti แค่นั้นแหละรู้เรื่อง เป็นการ regen เลือดครับผม ทุบปักปักปัก สตัน ปัง นี่ไง เห็นไหมข้อดีของ เดซิส นะครับผม เดี๋ยวเราก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ ลาช็อต ง่าย สวยงาม <laughs> มันเป็นการรีบฆ่าเว้ย ถ้าเกิดเราฆ่าช้ากว่านี้ เดี๋ยวบัตเตอร์ไฟมันจะแบบโดนคนมาซ้อนตายหมดอะไรอย่างงี้ไง เดี๋ยวต้องรีบช่วยเพื่อน ไม่ถือว่าผิดนะครับที่ทำลงไป จะได้เกาะไฟแล้ว ไม่คิดจะไปเลนอื่นเลยด้วยชีวิตกูอะ มันยังไม่เกิดเหตุโศกนาฏกรรมอะไรไง รีบดันดีกว่า ติ้งและติ้งและโอเค โอเค ไปแล้ว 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 ขอตัวนี้ก่อน โอเค โอเค วิ่งอยู่ วิ่งอยู่ ใจเย็นๆ เช็คก่อน โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับ เอ็มกันก้าทีมเราโหดมาก double tap ไปแล้วครับ พุ่งมาข้างหลัง ทุบ หมุนติ้วติ้ว ไง ถ้ากูไม่มาไม่ได้เนี่ยศพเนี้ย วิ่งวิ่งไง คูคูคูตกใจกลัวกำลังกลัวอยู่ เพื่อนกำลังบอกว่าพอพอพอไอสัตว์พอ เออ พอแล้ว โอเคครับ รีบไปดันขวาต่อนะฮะ อันติมากดเล่นเลยครับ จะได้อยู่ยาว ทุบ ปั่นปั่นปั่น รีบดันป้อม อืม อืม เพื่อนกำลังเอามังกรกันอยู่ครับ แล้วก็เอาป้อมไป เกาะไฟใหญ่มาแล้วเว้ย โหดแล้วทีเนี้ย ทุบ ทุบ หายหมดแล้วว่ายอมแพ้แล้วมั้ง อะไร อะไร เก่งเหรอ กูเนี่ยเก่งเหรอ โอ้โห มึงทั้งดูดทั้งเฮียอะไรเนี่ย ไอสัตว์ กู กูไม่ตายหรือไง ไหวครับ ไหวครับ อย่าไปกลัว เรามีสตันให้เพื่อนนะฮะ อย่าลืม ไม่ต้องรีบใช้ ไม่ต้องรีบใช้ ไง เพราะเกิดใช้ปุ๊บเดี๋ยวไม่มีใช้นะครับ ตับ เก่ง กูเก่งอีกแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล ทำหน้าที่ตัว tank ได้อย่างดีนะฮะ โอ้โห รู้สึกว่าช้างเจอกับอีปืนนะครับ อื้อหือ อีปืนนี่ไล่ล่อเลยเลย แทงที่ดีนะครับ ต้องคอยรับตีนให้เพื่อนนะฮะ โอ้โห แตก กูใส่ปัก หมุนติ้วติ้วติ้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ถอย แค่นั้นเอง ไม่ยากครับ ไม่ยาก วิ่งโคตรช้าเลยอะ หมอบไว้หมอบกันเป็นทีม หมอบกันเป็นทีม มันมาแล้ว มันมาแล้ว ตุ๊บ ตุ๊บ มันจะดูด ดูดกดเดส เห็นไหม หยุดเลย อึ้งเลยสิมึง งง งงขี้แตก งงขี้แตกดิสัตว์ เจอปุ่มเดสไปครับ ทำให้ศัตรูติด stun นะฮะ แล้วมันก็งงเออแดก เฮ้ย กูทำอะไรต่อดีอะไรอย่างงี้ อันนี้กูเล่นอะไรกันเนี่ย โอ้โห ช้างกด cancel ให้แล้วนะฮะ แต่กูยังโง่อยู่ครับ ก็ตายไปฮะ เพื่อนอุตส่าห์กด cancel ให้แล้วไง แต่เราไปกดตียิกๆเลย มันก็เลยวิ่งไปแบบโง่ๆ ก็ตายโง่ บางทีเพื่อนก็สงสัยครับ ไอ้เฮียนี่มันเล่นเฮียอะไรอยู่คนเดียวตายอยู่คนเดียวเลยวะน่ะ อ้าวอ้าวอ้าวไอ้นั่นเออมาหน้าไม่พอกด skill ไม่ได้ โอ้ยบัตเตอร์ไฟใส่ใหญ่แล้ว อือหือ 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 นี่ครับ ของกำลังมาชิ้นต่อไปไกอา Standard นะฮะ ของคู่ใจเราครับผม ไปที่ไหนก็ต้องออก เพราะว่ามันดีฮะ มันจะได้ regen เลือดทุกครั้งที่แบบมีอะไรมากระทบร่างกายเรานะฮะ แบบใครอยากปะทะเราอย่างเงี้ย ปะทะปุ๊บเลือดเด้งปั๊บ แมงกงสัสๆเลย ตุบ skill หนึ่งมันใช้ยากไงไม่รู้อะ เนี่ยนำทีมนำทีม ตามเฮียมา อะไร ตุ้ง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  แย่งแย่งก่อน อ้าวอ้าวเฮ้ย เพื่อนกำลังโดน ต้องมารับ skill ให้เพื่อนครับผม หน้าที่ของเรานะฮะ กด ulti แล้ว ทุบ อะไร ต้องช่วยเพื่อนให้ได้ครับผม ทุบ ตึกตึกตึก stun มาก เรียบร้อยครับ จังหวะดีมาก อืม ทุบ อะไร อะไร ทำไม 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 เออ ตายไปซะ อะไร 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 มีแต่คำถามเกมนี้เฮียถามจนงงไปหมดแล้ว ทุบเป้าจะ last shot ก็ไม่ทัน โอ้ย ไม่ใช่ คิดดังไปหน่อย โทษที รีบดันครับ รีบดัน ได้มาแล้วครับ ไกอา Standard นะฮะ เลือดเยอะมากบอกเลย จะจบเกมเลยเปล่า ทุบ ปันปันปันเนี่ย กู tank กู tank กูจะจบเกมไง กด ulti ครับ เลือดเด้งจับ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 โอ้ย สบาย ยืนป้อมชิว พุ่งไปใหม่ ตีบ้าน จบเกม โอ้โห เย็ดเค โหดจริงว่ะ เทียร่าเนี่ย คือว่าสังเกตนะฮะ จังหวะช่วยเพื่อนอะไรอย่างนี้แบบว่าทำออกมาได้ดีนะฮะ เนี่ยครับ เล่นตัว tank สบายครับผม เอาชนะได้ง่ายนะ ถ้าเกิดตัว damage ของเราไว้ใจได้นะ โห แบบชิวๆดู โอ้โห อย่างเคยครับ ได้แต้มที่รับ damage สูงสุดฮะ เป็นโล่สีเขียวเห็นไหม รับความเสียหายมากที่สุด ไอ้แต้มเนี้ยนะครับ บอกตรงเลยครับ ไม่มึงเล่นโง่ไปตายเยอะอะไรเงี้ย มึงก็จะได้รับความเสียหายสูงสุด เฮ้ย แต่ว่าเราดับจริงๆ เห็นไหมเป็นแสนเลย คนอื่นแค่ห้าหมื่น โหดอะ โหดอะ บอกเลยว่าโหด โอเค เออ ใช่ มีคนให้ยืมอลิสเตอร์แล้วนะฮะ เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้ครับผม สวัสดีครับ